ต่อกันที่พระนางสุดเกรียนพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์กับสาวมาร์กี้ราศรีบาเรนซิเอก้าค่ะ ที่ตอนนี้เหล่าแฟนคลับยกตำแหน่งคู่จิ้นคู่ใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว
แฟนคลับ happy เราก็ดีใจเนาะเราก็อยากเห็นเขา
อืมใช่ใช่
happy ก็
อืม
แล้วแต่เขาจะคิดเลยได้หมดเลย สนิทมากๆ สนิทจนเหมือนเป็นพี่เป็นน้องแบบ
อืม
คือไม่ได้คิดไปในอีกทางหนึ่งมากกว่า
แฟนคลับของเราสองคนก็เหมือนกับว่าเชียร์ให้เราแบบว่า
ใช่
รักกันนอกจอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วก็คือเราสองคนก็สนิทกันจริงๆแหละแต่ก็คือแบบว่าคงไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ
สาวมาร์กี้คงเชียร์ไม่ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามีหวานใจอย่างหนุ่มต้องข้างกายนะคะ เหลือแต่หนุ่มบอยว่าจะมีลุ้นกับนางเอกสาวข้ามช่องมินพิชยาหรือเปล่า เพราะว่าคุณแม่ออกอาการปลื้มอย่างแรงแล้วค่ะ
แม่เขาก็พูดกับผมว่าเออแบบแม่ก็ไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็ชื่นชอบผลงานอะไรเงี้ยครับผมการที่จะแบบคบกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบทั้งผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราแบบแม่ชอบคนเดียวแล้วเราก็จะมาจีบเลยมันต้องแบบประกอบด้วยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็ยังตอนนี้ยังดีกว่าของผมเองก็ยังทำงานด้วยตอนนี้ครับถ่ายละครเยอะมากไม่มีเวลาเลยครับ
ชินก็เหมือนจะจีบแล้วมีเราอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
<laughs>
เป็น
ไม่มีคือของชินเนี่ยผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของผมเนี่ยผมก็ยังไม่ได้จีบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกผมไม่ได้จีบแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าชินจะจีบ
สองคนสามคน
ก็ชินก็จีบไปอะไรอย่างเงี้ยครับ